สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูภัสทรา ยอดแก้วหรือคุณครูกุ้งนั่นเองค่ะ คุณครูกุ้งสอนวิชาสุขศึกษาและก็พละศึกษานั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูกุ้งจะพาเด็กๆมาเรียนเรื่องการฮอปนั่นเองนะคะ หรือการเขย่งด้วยขาข้างเดียวนั่นเองค่ะ ตามครูกุ้งมาเลยค่ะ
เต้นกันหน่อย เต้นกันหน่อย ออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกาย ท่าที่หนึ่งเอียงคอเราไปทางด้านซ้าย ค้างไว้ก่อน 4 วินาที แล้วสลับด้านขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่สองกันเลย เต้นกันหน่อย เต้นกันหน่อย ออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกาย ท่าที่สองชูมือขึ้น จับมือให้ชิดกัน แล้วก็เอนตัวไปทางซ้าย สลับขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่สามกันเลย เต้นกันหน่อย เต้นกันหน่อย ออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกาย ท่าที่สามกางแขนออกแล้วก็จงหงายมือ หมุนไปทางซ้ายและขวาสลับกันแปดครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่สี่กันเลย เต้นกันหน่อย เต้นกันหน่อย ออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกาย ท่าที่สี่กางขาออก เอามือจับที่เอว หมุนไปทางซ้ายและขวาฝั่งละสี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่ห้ากันเลย เต้นกันหน่อย เต้นกันหน่อย ออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกาย ท่าที่ห้านำมือเราจับไปบนห หัวเข่าไม่หมุนเข่าแต่ย่อขึ้นลงทำให้ครบ8ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8เตรียมตัวไปท่าที่6กันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่6ก้างขาออกยกมือขึ้นสองข้างค่อยๆเอามือแตะที่พื้นแล้วนับ1ถึง8 1 2 3 4 5 6 7 8เตรียมตัวไปทำท่าที่7กันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่7ให้งอเข่าไปทางด้านซ้ายนับถึง8แล้วสลับไปทางด้านขวา1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8เตรียมตัวไปท่าที่8กันเลยท่าสุดท้ายแล้วนะ เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่8หายใจเข้ายกมือขึ้นสองข้างหายใจออกเอามือลงทำช้าๆ4ครั้ง1 2 3 4นี่คือท่าวอร์มร่างกายให้ร่างกายตื่นตัวถ้าทำได้ทุกๆวันร่างกายเราจะพร้อมออกกำลังกาย
การฮอปหรือการกระโดดเขย่งขาข้างเดียว การฮอปเป็นการออกแรงถีบขาข้างเดียวอย่างรวดเร็วเคลื่อนที่ไปในทิศทางต่างๆและลงสู่พื้นด้วยขาข้างเดียวกัน การฮอปอาศัยการส่งแรงจากการแกว่งแขนและกระตุกเข่าเพื่อให้ลอยสูงขึ้นและนานขึ้นซึ่งจะพบเห็นได้ในการเล่นกีฬาทั่วไปครับ การฮอปมีเกณฑ์ทักษะดังนี้ครับ ย่อขาข้างที่ยืนรับน้ำหนักลงเล็กน้อยเมื่อออกแรงถีบขาจะเหยียดตรง ออกแรงส่งตัวและลงสู่พื้นด้วยฝ่าเท้าด้านหน้า ขณะเคลื่อนไหวแกว่งขาอีกข้างหนึ่งเพื่อรักษาสมดุล แขนงอและแกว่งเพื่อช่วยในการออกแรงส่งตัว ศีรษะและลำตัวนิ่งสายตามองตรงไปข้างหน้า สามารถแสดงทักษะการฮอปได้ทั้งขาซ้ายและขาขวา
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าประโยชน์ของการเขย่งด้วยขาข้างเดียวหรือการฮอปนั้นมีประโยชน์อย่างไร 1. ช่วยฝึกการทรงตัวนั่นเองนะคะ 2. ช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ของเราให้แข็งแรงสำหรับวันนี้คุณครูกุ้งก็ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ บ๊ายบาย